โคดี้กักโปกองหน้าของลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาและเพื่อนร่วมทีม หลังจากการจากไปอย่างกระทันหันของดิโอโกโชตาและน้องชาย ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่สร้างความสะเทือนใจให้กับทั้งสโมสรและแฟนบอล มันเป็นเรื่องที่ยากมากกักโปกล่าว พวกเราหลายคนยังคงอยู่ในช่วงพักร้อนตอนที่เรื่องนี้เกิดขึ้น เราจึงรีบรวมตัวกันในฐานะทีมและสโมสรให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราพยายามอยู่เคียงข้างครอบครัวของเขา และช่วยเหลือในทุกๆทางที่เราทำได้ กักโปยังได้เดินทางไปร่วมงานศพของโชต้าที่โปรตุเกส และเมื่อกลับมาที่เมอร์ซี่ไซด์ก็ได้ไปเยี่ยมชมสถานที่ที่แฟนบอลสร้างขึ้น เพื่อไว้อาลัยให้กับโชต้าที่หน้าสนามแอนฟิลด์ หวังว่าครอบครัวของดิโอโกจะรู้สึกถึงความรักที่เรามีให้พวกเขาสำหรับดิโอโกและน้องชายของเขา กักโปกล่าว คุณจะเห็นได้ว่าเราในฐานะสโมสร และทีมรวมถึงแฟนบอล และคนทั้งเมืองพยายามทำตัวเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน เพื่อเป็นการรำลึกถึงโชต้าลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจ retire เสื้อหมายเลข 20 ของเขา และวางแผนจะสร้างอนุสาวรีย์ที่แอนฟิลด์ โดยผู้เล่นทุกคนจะสวมปลอกแขนที่มีข้อความว่า Forever 20 ตลอดทั้งฤดูกาลที่จะถึงนี้ กักโปกล่าวว่า นั่นเป็นสิ่งที่เราทำได้ อย่างไรก็ตามโชต้าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม แต่ในฐานะคนคนหนึ่งเขายอดเยี่ยมยิ่งกว่านั้น ทุกคนรักเขา และนั่นคือสิ่งที่คุณเห็นได้จากปฏิกิริยาของทุกคน เราจะคิดถึงเขาในฤดูกาลนี้ แต่เราจะคิดถึงเขาไปตลอดชีวิต เราจะไม่มีวันลืมเขา นอกจากนี้กักโปยังได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของตัวเองในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งเขาย้ายไปเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายมากขึ้น และทำไป 18 ประตู ซึ่งถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขากับลิเวอร์พูล ผมจะพยายามทำให้ดีขึ้นในฤดูกาลนี้ เขากล่าว การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทำให้พวกเรากระหายมากขึ้น
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ